กาลาเทียเป็นแคว้นทางเหนือของทวีปเอเชียน้อย ชาวกาลาเทียดั้งเดิมบูชาเทพเจ้าหลายองค์ก่อนที่จะกลายเป็นเมืองขึ้นของโรมัน หมู่ประชุมคริสเตียนที่นี่เป็นกลุ่มที่เก่าแก่ที่สุดที่ได้รับการก่อตั้งโดยเปาโล และก็เป็นส่วนหนึ่งในศูนย์กลางคริสเตียนที่สำคัญของภูมิภาคในยุคแรก เปาโลได้มาเยือนแถบนี้ราวปีคริสต์ศักราชที่ ห้าสิบห้า เมื่อศึกษาและวิเคราะห์จากหลักฐานต่างๆที่มีอยู่เชื่อได้ว่า กาลาเทียน่าจะเป็นจดหมายฉบับแรกที่เปาโลเขียนขึ้นจากการเดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐของเปาโลในแคว้นกาลาเทีย เปาโลเลือกที่จะประกาศตามเมืองต่างๆ เช่น อันทิโอก ลิสตา เดอร์บี และอิโคนิยูม เนื่องจากเมืองดังกล่าวเป็นศูนย์กลางที่สำคัญทางการค้าและเป็นแหล่งรวมประชากรหลายเชื้อชาติ ผู้ที่ได้เดินทางมายังเมืองเหล่านี้ เมื่อได้ยินข่าวประเสริฐแล้ว ก็นำกลับไปบอกกล่าวในบ้านเมืองของตนเอง ข่าวประเสริฐในแคว้นกาลาเทียจึงเกิดผลเป็นอย่างมาก ทำให้มีการรวมตัวกันตั้งคริสตจักรขึ้นหลายแห่งในแคว้นกาลาเทีย